นี่ชินยังไม่ได้บอกพี่เป้หรอว่าเรากำลังจะแต่งงานกันอะ
ผมเป็นพระเหมือนกับหลวงพี่อะครับ
แต่งกับพระ
แต่งมั้ง
ครับสวัสดีครับผมเป้อารักษ์นะครับรับบทเป็นหลวงพี่เป้ครับ character ตัวละครพระเป้ก็คือเป็นพระครับเป็นคนที่เคร่งแล้วก็ ยึดหลักปฏิบัติของพระเอาไว้อย่างเต็มที่ครับ
ออมจะแต่งงานกับพระไม่ได้ ยกเลิกงานแต่งงานเถอะ
ไม่ออมจะแต่ง
เล่นบทเป็นพระผมก็รู้สึกว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยถ้าเป็นนักแสดงไทยเนี่ยการได้เล่นเป็นพระเนี่ยจะเป็นเกียรติกับชีวิตครับบอกเขาว่าเนี่ยพี่ถ้าเวลามันได้นะผมจะโกนหัวโกนคิ้วเลยเพราะว่าผมอยากจะอินตอนแรกคิดว่าจะไปบวชก่อนด้วยสุดท้ายเวลามันไม่ได้ก็เลยไม่ได้บวชก็เลยได้แค่ไปฝึกเป็นพระแทน ด้วย timing มันไม่ได้ก็เลยไปโกนหัวที่วัดให้พระโกนหัวให้ นอกรีดนอกรีด
นอกรีด
ตอนที่มองไปนี่คือแบบ นอกรีดแบบคุณจะมาเป็นพระได้ยังไงสักแต่หัวล้านแล้วจะมาแต่งงานพระไทยนี่เสพเมถุนไม่ได้นะครับคุณจะไปโดนเนื้อโดนตัวสุภาพสตรีนี่เป็นไปไม่ได้คุณต้องอาบัติปาราชิกอย่างจริงจัง
ชินยังไม่ได้บอกพี่เป้หรอว่าเรากำลังจะแต่งงานกันอะ
ไม่ได้ครับน้องสาวอะไรจะแต่งงานกับพระ